ไปสองปั๊มคือเก่าไปปั๊มบันโงงลาดบุรีี่นะครับปั๊มเกาแปดอยู่ในใกล้ๆจงังหวัดลาดบุรี่สองปั๊มอนนี้ร่างแรนสินจะกกไปบแรเทาไปชิฮอนบรแล้วสองฟังข้างบัรแทาในสุดท้ายพวกบักเ้า ไม้บักข้าวไายไทน้ำตาลน่าจะเป็นน้ำตาลตะโนดนะน้ำตาลมักร้าวแย่เลยที่จอดเท,ทีอยเมต่าที่ทยวนุยดส

จากวังนั้นย <ata> ้อ <girlfriend> ว <authenticity> ัน um ้งนานภาพลวงัาเราจำความเพียงแพ่น้องจนถึงที่สุดไม่เห็นมีเขาในดาบคนตกจนตา Cháu mới mà chấm lửa chấm Nam ta khả lòng Lùng vang nam Nào phốm nào lùng tay rùm Trong khoa Chịa chơi บ้าหรือเปล่าโอ้ไม่เจอแม่แต่เพียงเราไม่อยากจะออกรักเราจะไปให้เขาขค้นไฟค้นไฟขายเอ้ข้นไฟเผา่าวเผา วงังหัวช่วยดีเอสุดอดีตพักชินราช่วยน้ำใจเป็นยายสราระเกิดเย็นมาเป็นควันตาโอ้เหน็บจิตใจรอไปรักไม่คอยท่า ยากรูปไอนสองโูกานไอเขารูาร้ว่าเอาตาลอกลูวงเท่งพิษรักพิษนลกไอสีนมเส้นยิมมามาหลอกต้นสวัพผู้ใหกับโอหันะ